สวัสดีครับพวกเราครับในช่อง Family เสียไทยนะครับผม วันนี้นะครับก็มาอีกวันนะครับผมกับงานแห่นะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านเสียวนะครับผม บ้านสยองบ้านเสียว <laughs> นี่ครับ ตอนนี้ ตาหอยลุยงานครับผม
อืมสวัสดีครับ
ไม่อาบน้ำแต่ทาแป้งนะครับผมนี่
ยังครับยังไม่ถึงเวลา
<laughs> ปูถอดเสื้อเลยครับผม เพราะว่าอาบน้ำไม่ช้างนะครับ ต้องถอดเสื้อ นี่ครับผมที่พักที่นอนของเราครับ เมื่อวาน เมื่อวานเรานอนตรงนี้นะครับนี่ที่พัดลมดำอยู่นะครับ นอนข้างๆเมนเลยครับผม สุดยอดมากครับ นี่ครับโอ้โหบรรยากาศสวยมากครับ ช่วงเช้า มาดูงานพ่อใหญ่ติดกันนะครับผม จะใส่ยากมากครับ ในตาหอยมาถ่ายดิ
นี่ อืมใส่งานนะครับ ใส่งาน
ไม่ได้หรอก เนี่ยเขาเขาใส่กันยังไง ใส่ไม่ได้หรอกไม่รู้จะใส่กี่กูมันหัก ใส่ยากมากครับผม เพราะว่างายาวครับแล้วก็ชิดกันอุ้ยใส่งั้นหักเลย
เนาะ สอทืน ทืนบิตะเมื่อกี้ล่ะเอาตันแต่
ก็เรียกว่างานสำเร็จลุล่วงจะด้วยว่าด้วยแต่ว่าจะสมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างเด้
ตอนนี้ก็กำลัง
อเชิญเด้อเนี่ยลูกเต้าเว้ย
เส้นนะครับผม
ต้นมาสุกต้นมาหมี่ต้นมาปลามาแก้วมาหน่อยมามามาหมักมามามาดอกมาเจียงควายเจียงกับงัวเจียงตะมอนกับมาเสลียงมามักมาจ้าน้ำประกำลวกประกำตกประกำเซ่
เพื่อบอก ปู่ย่าตายายแถวนี้นะครับ แล้วก็ พระครูประกรรมทางบ้านนะครับผม
ตั้งเจ้าที่เจ้าทานตั้งเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ในอาณาจักรบริเวณตรงนี้เชิญเด
นาในกิจการจังหวัดหยังบ้านเจ้าเด้ อเนี่ยนะตรงนี้บ้าน้
อมาอุดมสมพรให้ลูกให้หลานเด้อมาอยู่มากินน้ำลูกน้ำหลานปกปักรักษา
เดี๋ยวนี้มาอยู่แล้วกินนำกันเด้อนี่ ลูกไก่ก็มากินนำกันเด้อนี่
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีมาร่วมอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพเด้อมื้อนี้เด้อ
บ่ได้เฮ็ดหยังดอก เอาสร้างมาแห่บุญกฐินให้นี่สองโตนี่
ไปไหนไปสมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างได้อืม
ให้ขับคำขับพูดเด้
อ่าเชิญเด้อสุจาจังหวัดเด้อคุ้มครองกันเจ้าเด้อลูกเฒ่าเอ้ยว่าเวียกว่างานที่พนากันละไประบือทีมนากันละบือลุยซ่า
อ เอาโรคมดไข้ เจ็บอยากไข้อยากป่วย
ทีมนากับตันตัวคือสั่งตัวใจบุญสุดท่านบุญแบบสั่งยันบ่ทับยันจะไปจะเบียดจะเบียดคนเจ้าบุญเด้อคุ้มครองเด้อ
เฮ็ดอีหยังก็ได้อันนี้อันนั้นแหละ
เออ นายนายการลูกเฒ่าประกำตัวประกำผสมตาคุ้มครองที่เด้อเจียงก็ได้กันเจ้าบุญเรื่องว่าได้เชิญเด้อสิที่เด้อ อ่า
โอ้ โอ้โอ้ดูครับโอ้โอ้ โอ้อือ อือ โอ้สุดยอดมากครับผม โอ้ ดึงเอาบนรถเลยครับผมเมื่อกี้ โอ้เดี๋ยวมาดู นะครับ โอ้พ่อพายหนุ่มเสกดึงสุดกำลังเลยครับผม พ่อใหญ่จะรู้จักดึงไหมครับ
มาหาพ่อใหญ่แล้ว อ่ะตาดูมาตาโอ้ยมาเจอมาเจอจานแล้วจานเติมจานไปแก้จานไปจุ่มจานป๊อกตลอกมันตุกจานไว้ไปแก้แล้วกันตกอันใจอันเต้นอันโพนกันจอนพุทธเจ้าว่ากระตันรันมาปีปีตุกมาเบียบงานกับเบียบรวมรวมตัวว่า อยู่หน้ากระตันตัวของพุทธเจ้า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 ตัดไปเจ้าตัวตาพอใจไปแก้ไปเรื่อยไปเบียบมันเจ้าบุญเออเขาเว้ยนักมันเจ้าหนึ่งคนจ้า คุณตาดัลก็อันแรงคนอภิหากวงกลางช่วยเด้อเดินเราอยู่เราเตะตัวใจจามลูกคนตัวดีโน่เขาเอ้ย เขาเนี่ยเขาก็แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยอยากไหนก็ก็ นะ
โอ้ได้เต็มเต็มนะครับผม
แบ่งแบ่งแบ่ง
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูคางไก่นะครับผม มาดูว่าจะสวยไหมครับ
มันไก่เหนียว ไง
สนอมแท้ โห คางไก่นะครับ
ไก่กูด ไอ้เงินในท้อง
ไหน
เอออ่ะ แข็งจึงดึงเลย
จริงๆดึงครับ
ตรงจะก้อย
ดึงเลย ก้อยก้อยนั่นเอาเลย ตรงดื้อ ตามเลย
ก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้ แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้รอแห่นะครับผม ก็พายหนุ่มเสกก็กำลังแต่งนะครับส่วนเราแต่งตัวรอนานแล้วครับผม นี่นะครับ
สวัสดีครับ โอ้กระเตยยิงเอ้ยจุ๊บเสื้อว่า
โหลืมใส่ปลอกขาครับผมเอ้ย เออ ปลอกขานะครับ <laughs> โอ้บรรยากาศนี่สวยมากครับผม วัดใหญ่โตมากครับ พ่อใหญ่ก็ได้กินเต็มอิ่มเลยครับวันนี้ เจ้าภาพต้อนรับอย่างดีครับผม ทั้งกับข้าวช้างแล้วก็กับข้าวคนนะครับกับข้าวคนก็แซ่บแซ่บครับผม ข้าวช้างก็โอ้โหทั้งหญ้าทั้งอ้อยทั้งต้นกล้วยโอ้โหสุดยอดมาก นี่ครับที่พักของพ่อใหญ่เมื่อวานครับผม นี่ครับกินจนเหลือนะครับนี่ มีทั้งต้นโพมีอะไรให้กินเยอะแยะเลยครับนี่ ดูครับ สุดยอดมาก ส่วนพี่ปาล์มกับคุณพ่อนะครับ ก็แยกไปคนละงานนะครับผม พี่ปาล์มไปกับคุณพ่อนะครับสิริมงคลกับพลายงามนะครับ อันนี้ก็พ่อใหญ่นะครับ มากับคุณปู่นะครับผม เดี๋ยวเราขอใส่ปลอกขาก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จทั้งคู่แล้วนะครับผม ก็กำลังจะเข้าไปในงานนะครับ วันนี้มีแต่รุ่นเดอะขี่ช้างเลยนะครับผม คุณปู่กับคุณคุณปู่กับคุณตานะครับ มีแต่รุ่นเดอะขี่เลยนะครับผมวันนี้ รุ่น big size นะครับโอ้โห แล้วก็ช้างอายุเยอะ ควานก็อายุเยอะนะครับผม ทั้งสองคนเลยครับ ฮะ
ครับผมมาจากอำเภอสตึกครับบุรีรัมย์ ครับผม โอ้สวยงามมากครับ
สำหรับกองเงาเด้ออยู่ใส่นอกคณะกองเงาเด้อทางวัดเจ้าภาพเด้อ
ครับผม
เออมากินข้าวกินน้ำซะก่อน
อ่าครับผม
เออจังไปเตรียมขบวน เออขบวนแห่โอ้ยสร้างก็เป็นแม่งาม
มาเลยมาเลย
เออ
อ่า
เรื่องนี้เตรียมความพร้อม
ตอนนี้เราก็มาถึงที่งานแล้วนะครับ
อ่าผู้ใด ที่อยากจะร่วมถ่ายรูปกับข้าวผู้ละ เออเด้อเด้อ เออคณะ
เออถูกต้องแล้วครับสร้างอยู่ต่อมาอีกเออของเงาก็นั่งร่ำมันก็อยู่ต่อกัน
ตอนนี้ก็เริ่มขบวนแห่แล้วนะครับผม
ไปไปลูกไปไปค่อยๆไปเออเพิ่นควบคุมของเพิ่นเฮาก็ค่อยไป อ้าวพี่น้องอยู่ในบ้านมาเด้อครับเด้อได้เวลาเพิ่นสิตั้งขบวนแห่กฐินแล้วนะครับเนาะมาขอหอยขอแขนน้ำเจ้าภาพเพิ่นทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะโอ้ยเป็นตาภาคภูมิใจแห้งพี่น้องบ้านเฮาหลายแห้งนะครับมื้อนี้เนาะ ครับมันขุดดูมันเหี่ยน ซื้อเป็นใจจากหัวจากหัวนะครับบ้านทั้งนั้นมันไปขัวหอยดู ครับเลยได้เสียมเหียนครับ เสียมเงาวันไหนมาวันไหนมาจะเสียมเหียนว่าท่านพระครูเพิ่นโทรไป เออลูกหลานเนี่ยมาซอยงานมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังบุญจังคุณนะครับเนาะแต่มาซอยพี่น้องเอาคุ้มลูกหลานคุ้มโอ้ย แม่เขากับเอลดีบ่คอยนะบ่ว่าเจ็บเอวแล้วเงินมาควบปั๊บ จะไปไก่สร้างเด้อห้าสร้างเก็บมันควักเอาเด้อ
ต่อไปก็จะอ้อมโบสถ์นะครับผม
อ่าเอาวนรอบโบสถ์สามรอบนะครับเด้อ
มาดูครับผมสามคนยกโต๊ะไม่จะไหวไหมครับ <laughs>
เอาเดี๋ยวก่อน
สองคนยกไม่ไหวแล้วนี่สองคนยกไม่ไหว
โต๊ะนี้หนักมากนะครับผม
เราเหล็กใช้เหล็กอย่างดีนะคะ
โอ้สืบพรรษา สองวันนะครับผมไม่ได้เจอกันนะครับ
เนี่ยมาเท่า
<laughs> จับหางขึ้นเลย
มันเข้า
ขึ้นมา จะไม่ขึ้นเลย
กำลังจะดูระบบ
อะไรนะ
เจ๊มันเอาเลย
แต่ที่น้อง
เห็นไหม
โอ้กินข้าวอิ่มจนไม่อยากทำอะไรเลย กินข้าวอิ่มแรงครับผมวันนี้ หาตั้งแต่อยู่บ้านเสียวนะครับผมกับข้าวนี่ตั้งแต่อยู่บ้านเสียวจนมาถึง ท่าตูมไม่มีเลยครับ
เนี่ยกำเนี่ยต้อง
งางาไม่เอายกขึ้นดิ
โอ้โหเดี๋ยว
มันต้องยกล็อก ถอดเลย ถอดออกเลย
มันโทษไงก็มันตัวตูดมันกัดเดี๋ยวน้องอันโตแล้วนะ โทษโทษอะไรโทษได้มันดันอยู่นั่น
<laughs> โอ้ เหมือนรถมันเอียงเอียง
รถมันเอียงหรือโต๊ะมันเอียง
รถแหละเอียง
เออ
<laughs> มากับตาหอยนี่ตลกทุกทุกวังนะครับ ตอนคืนก็
พี่หลอกกันคืน
<laughs> พี่เราทั้งคืนก็ <laughs> พี่ปีนหลังคาครับ
มือจุกเมนมือจุกเมนโอ้ เราตัวเท่าพวก
ตาหอยตาหอยนอนไม่หลับเลยครับผมเมื่อวาน ตาหอยขยับมากอดผมครับ
ก็เราตุกทีมกันเราเอ็นใหญ่ ว่าตุกทีมกันเลย
คอยคอยค่ะเอ้ย
เดี๋ยวจะถอยถอยต้องต้องลุก
เฮ้ยมันลงมาเฮ้ย โอ้โห
ไปบนใช่
โอ้โหพ่อใหญ่อยากลงเลยครับผม
ตอนนั้นว่าแห้งไปครับ
เนาะก็อยู่ถอดได้ถอดได้พี่ไอจี
คอยคอยอยู่ไหนล่ะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆพ่อใหญ่
คอย
โอ้ย
โอ้สงสัยอยากลงแรงครับผม
คอยคอยคอย
ร้อนเนาะ
คิดถึงบ้านครับ เออลงมาแล้ว
คอย
โอ้ ได้กลับบ้านนะครับผม นี่นะครับผมที่เห็นเป็น สีแดงนี้ไม่ใช่เลือดนะครับนี่ สีนะครับ
มามามา มา
ครับผมไม่รู้
มามา มา
น่ะไปไงเลยมัน ยิ้มได้หรอ ฮะ น่ะ
ไปนะครับผม
พอเนี่ยเดินแล้วนี่ใส่ของเปลี่ยนให้
อ้าวปิดคลิปนะครับ
อะไรอีก
เจ้าของช่องปิดคลิปนะครับ
ฮะ เอามาให้เจ้าของช่องปิดคลิปได้ไง ตัวเองถ่ายมาจากนู้นน่ะ อะไร
ก็อยากให้ปิดไงครับ <laughs>
อะไร ให้ทำยังไงเยอะพูดอะไรไม่รู้เรื่องเยอะ
ปิดคลิป
ปิดคลิปอะไรเนี่ยน่ะ
ก็กดไลค์กดแชร์ไง
เอา
<laughs>
<laughs> โอ้ ตัวเองก็ปิดไม่ได้บอจริงตัวเองเป็นคนไปเป็นตากล้องน่ะต้องให้ เจ้าของช่องปิดเหรอ
ใช่
ครับผม เขาให้ปิดช่องก็ปิดนะครับผม อ่ามีการหัวเราะอีก ไปแหงงานได้ สาวๆขอเบอร์โทรเราดีใจ
ไม่ดีใจหรอก
เดี๋ยวให้พันษาจัดการเลยนี่พี่จินี่ ครับผมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมในช่อง
Family เสียไทยครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ